รูปสามเหลี่ยมใดที่มีความยาวทุกด้าน ยาวเท่ากัน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า เราลองมาดูนะคะว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า นอกจากด้านจะยาวเท่ากันทุกด้านแล้ว ความสัมพันธ์ของมุมหรือขนาดของมุมเป็นอย่างไร เราไปวัดขนาดของมุมรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากันนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นักเรียนคะ เราไปวัดขนาดของมุมรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันนะคะว่า มุมทั้งสามมุมจะเป็นอย่างไร มีขนาดสัมพันธ์กับมุมอื่นๆอย่างไรบ้างนะคะ รูปสามเหลี่ยมใดก็ตามที่ความยาวของด้านทั้ง3ด้านไม่มีด้านใดเลยหรือไม่มีด้านคู่ใดเลยที่ยาวเท่ากันนั่นหมายความว่าทุกด้านไม่มีความยาวเท่ากันเลยเราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะนักเรียนคะเราไปวัดขนาดของมุมกันนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามุมทั้ง3มุมมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นักเรียนคะเรามาวัดความยาวของด้านแต่ละด้านในรูปสามเหลี่ยมทุกๆรูปตั้งแต่รูปที่1ถึงรูปที่6เพื่อตอบคำถามทั้ง3ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนคะเราวัดความยาวในแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมในแต่ละรูปตั้งแต่รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 6 ครบทุกรูป นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ของคุณครูด้วยนะคะ ข้อแรกหรือข้อที่ 1 รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะเหตุใด ต้นกล้าคะ ต้นกล้าตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ
ครับ รูปสามเหลี่ยม XYU และรูปสามเหลี่ยมจอจาน ชอช้าง สอเสือ เพราะรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะเหตุใด นักเรียนคะตอบคำถามนี้พร้อมออมสินค่ะ
ได้ค่ะ รูปสามเหลี่ยม CEG และรูปสามเหลี่ยม ออ่าง ฟอฟัน กอไก่ค่ะ เพราะรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีด้านยาวเท่ากันสองด้านค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากค่ะ ข้อ 3 รูปใดบ้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะเหตุใด ใบบัวคะ
รูปสามเหลี่ยม WRT และรูปสามเหลี่ยมวแหวนดอเด็กพอพานค่ะ เพราะรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนตอบคำถามทั้ง 3 ข้อได้อย่างถูกต้องตรงตามนี้นะคะ นักเรียนคะ จากกิจกรรมในข้อแรก คุณครูอยากให้นักเรียนตอบคำถามทั้ง 3 ข้อ ซึ่งนักเรียนสามารถกดหยุดพักเพื่อหาคำตอบให้คุณครูก่อน นักเรียนตอบคำถามเรียบร้อย นักเรียนมากดเล่นต่อ เพื่อตรวจสอบและเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ นักเรียนได้คำตอบใน 3 ข้อเรียบร้อย เรามาเรียนรู้และตรวจสอบความถูกต้องด้วยกันนะคะ ข้อแรกหรือข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยมชนิดใดที่มีมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน และแต่ละมุมมีขนาดเท่าใดคะ คุณคะ คุณตอบคำถามนี้พร้อมเพื่อนๆนะคะ
ครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยแต่ละมุมมีขนาด 60 องศาครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมชนิดใดที่มีมุม 2 มุมมีขนาดเท่ากัน แก้วตาคะ
รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 3 รูปสามเหลี่ยมชนิดใดที่มุมทั้ง 3 มีขนาดไม่เท่ากันเลยนะคะ ใบบัวคะ
รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบนักเรียนตรงตามนี้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ ตลอดการเรียนรู้ของเรา เราเชื่อมั่นแล้วนะคะว่าเราสามารถจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยม โดยพิจารณาจากความยาวของด้านได้อย่างแน่นอน นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพื่อตรวจสอบความรู้ความเข้าใจของตนเองด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อย นักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากเพจนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนช่วยกันตอบคำถามคุณครูว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้คืออะไรคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ว่านักเรียนได้เรียนรู้รูปสามเหลี่ยม ซึ่งเมื่อพิจารณาจากความยาวของด้านสามารถจำแนกออกเป็น 3 ชนิด 1. รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า 2. รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว 3. รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เชื่อว่านักเรียนทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจ และมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ